ชาก้า
แค่นี้ดิ
อ้าว อ๋อ มันเป็นห้อยไม้แตกเหรอ
ช่วงเมื่อไรเนี่ย
มันเป็นห้อยไม้แตก
ช่วงเมื่อไหร่ยังวะ
คือยังไง ดูไม่ค่อยรู้เลย
ดำๆเนี่ยใช่หมดแหละ
เออเป็นยางมัน
อืมมันยางมันไหลลงมาแล้วมันก็แห้งมันก็แตก เนี่ยมันเป็นเชื้อแล้วมันมีเชื้อเห็ดด้วยไง เชื้อเห็ดมันก็บวกกับยาง ถ้าไม่มีเชื้อเห็ดเป็นยางเฉยๆมันก็จะไม่เป็น
อ๋อ มันอยู่ในโกนใหม่เลยตัวนี้
เขาไม่ได้โกรธ อย่างไงแต่มันอยู่ในโกรธ
อืม มันมีเรื่อยๆเลยว่ะ อยู่ข้างใน ได้แล้วเห็ดชาก้า เห็ดราคาแพงราคา สี่พัน บาทไทย มีอีกไหม พอดี ตอนนี้เพื่อนมาเจอ
ขวดกาแฟ
เห็ดราคาแพง
แล้วจะอัดขวดกาแฟไป
ของสวีเดนนะครับ
ใส่นี่ไปเลยนี่
ซื้อกาแฟที่ช็อป
เขาเรียกว่าเห็ดชาก้า
อุ้ยได้บุญน้ำกันได้บุญน้ำกันเขาสิให้ไป
นี่
มียายข่อยยั่งอยู่กับปูไอ้อ๋องยั่งอยู่เสร็จไป
โอ้ยเห็ดชาก้า
นี่
เรากิน
โลละพันโคน
นี่นี่
ไอ้อ๋องว่า
นี่
นี่ชิ้นใหญ่อยู่นี่ชิ้นใหญ่
ไอ้อ๋องว่าเอาไปกินแล้วตายเนี่ย
โลละพันโคนเลย
ถ่ายให้หมู่เบิ่งหมู่ว่า เอ้อ ของดีมันว่า รู้จักอยู่ มีการผ่านการวิจัยมาแล้วว่าทดสอบมาแล้วว่า
โลละพันโคนเลยนะครับผม นี่ได้ประมาณห้าโลขึ้นไปนะเนี่ย
เขายอมรับทั่วโลกแล้วซากา
น่าจะเป็น
ว่าถ้าถ้าฝรั่งเขาอั่นยอมรับเราก็โอเคแม่นบ่ล่ะ
อืม
หมู่อยู่ฝรั่งเศส
อุ้ยบ่แม่นถึงถึงสิบโลบ่วะ
ยกเบิ่งยังวะ ยกเบิ่งทั้งหมดเลยถาดนั่น
อืม นี่ของแพงในป่า
ขอตอนนี้หรอก
อืม
เดี๋ยวค่อย
ตอนเดียวพออันนี้หน่อย
ปัญหาคือใครจะรับซื้อเราตอนนี้
เอาแต่บ่มียายติ
มีอยู่เนาะ <laughs> บ่ได้มาแล้วดิ
อื ม
บ่อ๋อ
เจ้าของมีอยู่
ของใครนี่เอาไปบ่ได้ว่าใส่นี่จะกินได้สิไปให้
ดู ขอดูสิ
ยายผมเหลือแล้วก็ปู่ไอ้อ๋องยังจังซี้นะ
นี่ นี่ตัวยามันจะอยู่ตรงนี้
เราเฒ่าแล้วสิให้เรากินนะ
มีด
อืม
ดึงออกปาดขาไปซะ
เห็ดชาก้า
เดี๋ยวเอาไว้ไว้นี้ก็ได้เอาเศษๆมันก็ได้
สรรพคุณเยอะแยะมากมาย บำรุงกระดูก ต้าน ต้านสารก่อมะเร็งครับ
การก่อสร้าง
แหกกันโอ้ย
ศาสตร์ แหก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 ดิ
อืมแน่โอ้
แหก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 
ใครที่กำลังเป็นโรคมะเร็งเนี่ยสามารถยับยั้งโรคมะเร็งได้ ในการแพร่เชื้อ
เขาสิมาขอซื้ออีกเนี่ย
ช่วยในการบำรุงกระดูกนะครับ สรรพคุณ
ว่ามาเอาแม่เอาก่อนได้
ว่าไปไม่ไม่เฒ่าไหมว่า
ให้ยายดมมึงไหม
พี่กลัวปะ
นี่นะครับ แล้วเราก็มาชงใส่น้ำอุ่น จิบจิบ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง เสริมสร้างกระดูกและแคลเซียม ปรับภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ต้องเอาข้อมูลไปลงด้วยเดี๋ยวจะหาว่าเรา
นะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับผมอืม รสชาติดีนะครับ กินคล้ายๆกับกาแฟเลย
คือมันเกี่ยวกับแค่ตอน
เจอของแพงใหม่ๆอีกแล้ว เจอทุกวันเลย น่ากินมากเลย ว้าว แดงเต็มต้น